วิธีการปรับดวงตาของคุณให้ดูน่ารักอ่อนโยนสดใสขึ้น ดวงตาที่ดูหวานน่ารักมีเสน่ห์นั้นจะมีรูปทรงตาที่กลมโต โดยขอบตาล่างจะขยายลงมา ซึ่งวันนี้เราได้รวบรวมวิธีการบริหารดวงตาของคุณให้ดวงตาดูน่ารักขึ้น มาเริ่มกันเลยค่ะ เราแนะนำให้คุณล้างมือให้สะอาดก่อน ขั้นตอนที่ 1 บีบคิ้ว เริ่มจากหัวคิ้วไปถึงหางคิ้ว 5 รอบ เพื่อคลายกล้ามเนื้อก่อน ขั้นตอนที่ 2 วางนิ้วที่ขมับและนวดวนๆ 20 วินาที ขั้นตอนที่ 3 วางนิ้วชี้และนิ้วกลางที่ใต้ตาล่าง นวดวนๆ 20 วินาที ขั้นตอนที่ 4 วางนิ้วโป้งที่โหนกแก้ม นิ้วชี้และนิ้วกลางด้านบน บีบให้ขอบตาล่างเปิดลงมา นวดขยับเบาๆ 20 วินาที ขั้นตอนที่ 5 วางนิ้วชี้และนิ้วกลางที่ใต้ตาล่างดึงลงมาเล็กน้อย และหรี่ตาเข้าหากัน 10 ครั้ง เสร็จแล้วค่ะ หมั่นทำเป็นประจำวันละ 2 ครั้งนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ